สวัสดีค่ะ ผู้ชมที่น่ารักนะคะ อ่าทักทายตอนเช้าค่ะ ยามเช้านะคะ อันนี้เป็ดก็ออกมาหากินแมลงนะคะ หากินแมลงแล้วก็ยอดหญ้านะคะ นี่ค่ะ ไปดูทางนี้ กำลังกินใหญ่ นี่ค่ะ จะมีแมลงก็จะไซกินใต้พื้นดินนะ อ่า บางตัวก็กินยอดหญ้านะ อ่านี่ โอ้โหโต โต โอ้โถคันหลัง อุ๊บเขากำลังกระพือปีก ชอบดูเวลาเป็ดกระพือปีก นี่นะคะ ก็กินยอดหญ้า ก็เป็นผักอะเนาะ อืม ส่วนนี้ยังไม่ได้ตัดเลยทุกคนดูสิ ไม่ได้ตัด เครื่องก็มีปัญหาอีกแล้ว เครื่อง เครื่องตัดหญ้าของแมว เร่งไม่ขึ้น เร่งแล้วก็ดับ อืม เนี่ย มันจะมีแมลงอยู่ใต้หญ้าใช่ไหม เขาก็ใช้ปากอัน แข็งของเขานั่นแหละ ไซไซข้างล่าง นี่ก็กระจายตัวกันอยู่ กระจายกันฝั่งโน้นก็มี เนี่ยช่วงนี้ฝนเนาะแม่ก็ไม่ได้ตัดหญ้า งูก็มีเหมือนเดิมแล้วทุกคน ก็อยู่ด้วยกันเนาะ <laughs> โชคดีที่แบบไม่ไม่ ก็มีสุนัขนะ สุนัขจะบอกเราว่า งูมาเราก็มาช่วย สุนัขไล่ไป ก็มาทักทายนะคะ ขอบคุณ ผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณ ดอกไม้ ดอกไม้สีม่วง ชมพู ก็อย่าลืมกดติดตามให้ ให้แม่แอลด้วยนะคะ จะได้ แจ้งเตือน กดติดตามกดกระดิ่งเนาะ กดไลค์กดแชร์ นี่ไงเพื่อนของแม่แอลนี่เพื่อนสี่ขา เมื่อวานพาไปหาหมอโดน โดนหมาใหญ่ลุม ตอนลุมนั้นเราไม่เห็นหรอกเรามาเห็นตอนเลือด ตอนเลือดที่มี มีเลือดมีเลือดอยู่บันไดเนาะ เลือดอยู่บันได ก็เลยรู้ว่า เนี่ยแต่ว่าแผลดีขึ้นแล้วนี่หมอฉีดยาให้สองเข็ม เนี่ย เนี่ยตรงท้ายเนี่ยตรงบั้นท้ายเนี่ยโดนงับ ถ้าเข้ามาข้างหน้าเขาไม่มีปัญหาแต่มาถ้าเข้าข้างหลังก็ ลุมหน้าลุมหลังอะเนาะ มันก็ มันก็ โอเคค่ะเดี๋ยวจะยาวไปเนาะ ขอบคุณทุกท่านเลย ที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ